ว่าแบบว่าเล่นกับนางเอกของช่องเกือบทั้งหมดยังครับ
ครับ
อยู่มานาน
อุ้ย อุ้ย
เขาอยู่มานานรับสายเจมส์จิก่อนคุณแม่ คุณแม่
เบล อ๋อไลฟ์เหรอสวัสดีครับ
นี่มันนักวิ่งนี่หว่านักวิ่งไตรกีฬา
ไม่ใช่เรียกผิดเรียกผิด
เรียกอะไรก็เรียกอะไร
วิ่งก็คือวิ่งนักไตรกีฬาก็คือนักไตรกีฬา
และไอ้ที่ไปว่ายน้ำวิ่งแบบว่าโชว์หุ่นนั่นคืออะไรครับ
อันนั้นคือ โชว์หุ่น
ที่แบบกางเกงรัดๆนั่นน่ะ
นั่นคือชุดไตรกีฬาตอนนี้คือล่าสุดเดี๋ยวผมไปแข่งไตรกีฬามา
อ๋อ เออ สนุกไหม
สนุกไตรแรก
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าเหนื่อย
แล้วไม่คิดจะพาผู้จัดการไปด้วยเหรอครับพาผู้จัดการไปไตรกีฬา
ไปด้วยครับแต่ไม่ได้แข่งครับ ไปด้วยแต่ไม่ได้แข่งไปกินครับไปกินไปเป็นกำลังใจครับไปเป็นหน่วย support ครับ
เออ เออ อืม แล้วคิดยังไงถึงอยากจะไปแข่งไตรกีฬาไหนบ้าง
คือมันเริ่มจากที่ผม คือสามกีฬาเนี่ยผมเริ่ม เขาเรียกว่าไง เริ่มปั่นก่อน
เออ
พอมีจักรยานใช่ไหม
เออ
แล้วก็มาวิ่ง
เออ
วิ่งเสร็จแล้วมันก็เหลือว่ายน้ำ
เออ
แล้วว่ายน้ำผมเคยเป็นนักกีฬาตอนเด็กอะไรเงี้ยนักกีฬาว่ายน้ำก็เลยแบบเอ้ยมันก็สามอย่างเราก็ทำได้นี่หว่าอะไรก็เลยอ่ะไตรกีฬาเลยแล้วกัน
เออเออ เออ
ใช่
แล้วชอบอะไรมากที่สุดสามอย่าง
มันคนละแบบนะ
อ่า
เออ มันเป็นกีฬาที่ได้อยู่กับตัวเองหมดเลย
อืม
ชอบหมดเลยสามอย่าง
อะไรที่อยู่กับตัวเอง ชอบหมด
อยู่ใช่กีฬาที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงมาทงปะทะเจ็บตัวอะไรเงี้ยผมชอบ
อ๋อ
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าอะไรหันหันหงหงอะไรนะหันหันหงหงเนี่ยมันใกล้ใกล้มีคิวจะได้แบบว่าให้แฟนๆได้ชมแล้วไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิมันเรื่องมันยังไง มันสนุกสนานอะไรยังไงแค่ไหน
ไม่จุดเริ่มต้นมันเกิดจากที่นางเอกเนี่ยเป็นดาราใช่ไหมแล้วอยู่ก็หลุดไปในรัชกาลที่สามไปอยู่ในโรงคณิกา
เออ เออ
ซึ่งแบบ คือปกติอ่ะ คือถ้าหลุดไปอ่ะมันก็ควรจะแบบหลุดในแบบเป็นคุณหนูเป็นอะไรอย่างงี้นี่หลุดไปอยู่ในเรียกง่ายว่าหลุดเข้าไปอยู่ในซ่องอะไรเงี้ย
เออ เออเออ เออ
มันก็เลยเป็นความสนุกที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะ
แล้วคนไปพัวพันอะไรกับเขา
เราเป็นตำรวจไงเราก็แบบ เขาเรียกว่าเดินตรวจตราอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็พอดีไป
แล้วไปปากันแหม
จริงๆเราไม่ได้เจอที่นั่นเราไปเจอที่อื่น เราไป
จมน้ำไม่ใช่เหรอ
เราจริงๆแล้วอ่ะเราเจอตนเอกครั้งแรกอ่ะคือเราไปจับคดีค้าน้ำตรงน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออ เออ เออเออเออ
แล้วก็ไปเจอกันครั้งแรก
เออ
หลังจากนั้นก็ ค่อยๆตามเขามาปรากฏเอ้าเขาอยู่ที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยตามเขาคอยดูแลเขาตลอดเรื่อยๆ
คิดว่าเรื่องนี้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
อันเต็ม10ให้10ไปเลยสิโหขนาดนี้แล้ว
เออ รับรองสนุก comedy แน่นอนทุกตอน
ใช่ไหนจะ เคมีที่ได้นะแล้วก็มีความเป็น comedy
เออ
ที่โบคือแบบเล่นได้ธรรมชาติมาก
เออ
แล้วก็ แล้วก็ ประวัติศาสตร์ด้วยประวัติศาสตร์ CGD
เออ ของล่ออะไรครับเรื่องนี้
รัชกาลที่ 3
แฟนกันเลยรัชกาลที่สาม มันดีมากเลยใช่ไหม
ดีมากๆคือเอาจริงๆตอนถ่ายอ่ะ มันเป็นผ้าสีเขียว green screen แต่ผมดูตัวอย่างคร่าวๆแล้วนะ
เออ เออเออ
โหนึกว่าเอาเรือจริงมา
เออ
อย่างนี้เลยดีกว่าขายกันอย่างนี้เลย
รับรอง ป้าแจ๋วทุ่มทุน
ใช่
ทุ่มเทสุดๆแน่นอน
สุดๆมากๆครับป้าแจ๋วเข้าห้องตัดเองเลย
แล้วข้างๆมันก็มีพระเอกเฮ้ยนางเอกนับแปดด้วย
ใช่
แอ
ลินโค
กับน้องพรีม แล้วก็ มีพี่ไลท์ด้วยเนี่ยเสียงเข้าไปหมดแล้วล่ะ ข้อมูลอะไรครับ อ๋อ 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 ให้ข้อมูลจนแบบว่า ให้ข้อมูลจนแบบว่า น้ำตาลก็อยากจะบอกว่าอะไรบ้างหรือยัง
อุ๊ยยังยังยัง
อย่าเพิ่งทิ้งคนดูไปนะครับ
ยังยังยังค่ะ
มันจะหายไปแบบแค่2-3 ปีนะแฟนบอกว่าคิดถึงมากเลย
ไม่ ว้ายไม่บอกว่าเขาแบบว่าอุ้ยพอเขามี baby แล้วเขาแบบสวยแบบเปล่งประกายมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง feel เป็นยังไงก็ถามน้อง เดี๋ยวนี้ถึงขั้นแบบเมื่อก่อนนั่งคุยกันเรื่องละคร
เปลี่ยนแล้ว
เออตอนนี้เรื่องลูกน้องเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วน้องพีเป็นไงบ้าง
ใช่
เลี้ยงหมาค่ะ
อุ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยเหมือนกัน
เลี้ยงหมาแล้วก็วันๆก็เล่นเล่นโซเชียลแล้วก็ทำธุรกิจไป
ทำธุรกิจอะไรเหรอคะช่วงนี้
ขายกระเป๋าค่ะไอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะมีจังหวะให้เราขายของได้อยู่แล้วบนเวที
อ่า
เราก็นั่งฟังเขาไปค่ะ เราเลี้ยงหมาอย่างเดียวเราพูดอะไรไม่ได้เลย
แล้วเราตองมีธุรกิจอะไรไหมครับ
มีธุรกิจอะไรคะ
ฝากบีบาลานด้วยนะคะ ฮันนี่เลมอนค่ะ
เอ้ยใช่
เออเออเออ
เลมอนดอร์
ใช่ใช่
เดี๋ยวฝากอีกรอบหนึ่ง
แล้วน้องแพทล่ะครับน้องแพท
ตอนนี้ผลิตลูกค่ะ
เออ
ผลิตลูกแล้วก็ขายพวกอาหารเสริมดูแลแบบสุขภาพ
แต่จะบอกว่าปีหน้ามันอาจจะได้เห็นผลงานของแพทแบบว่าวนกันไปสักรอบนึง
ปีหน้าต้องกลับมาถ่ายแล้วเนาะ
นะใช่
ใช่ค่ะ
อาจจะมีผลงานที่แบบว่ามันเคยดังมากอ่ะ อาจจะกลับมาอีกรอบ
อ๋อจะมารีรันเหรอ
แต่เรายังไม่บอกหรอกว่าเรื่องอะไรแต่ว่ามีแน่มีแน่
อ้าว พี่บอล อุ๊ยฝากติดตามกันด้วยค่ะ ปีหน้าค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้กลับมาดูผลงานแพทอีกรอบ
รับรองเรื่องนี้แบบพลิก character เราไม่บอกหรอกเรื่องอะไรแต่ว่าพลิก character แพทมาก
เขารู้แล้วถ้างั้นนะถ้าเป็น character
แล้วดังมากด้วยแล้วก็
เรื่องที่มีพลหรือเปล่า พลนวัตด้วยหรือเปล่า
ไปแล้วที่มีรีเมค
ไม่ใช่ อ๋อ
จากต่างประเทศอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เราไม่บอกหรอกเรื่องอะไร
ดีกว่าค่ะจริง
ให้พี่บอลบอกชื่อเลยดีกว่าทุกคนชาวบ้านรู้แล้วค่ะว่าเรื่อง
คนพิมพ์เข้ามานะคะว่าระวังชื่ออะไรเออ
เออ เขาบอกว่าคุณแม่สวยมากค่ะ
ว้า ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
ดอกไม้ด้วย
เออพี่มีดอกไม้ทัดหัวทุกคนเลยอะ
จริงเหรอเขาใส่ดอกไม้ให้เราขอบคุณนะคะทัดหูให้เพื่อนด้วยได้ไหมคะเพื่อนก็อยากมีดอกไม้
ไม่แต่เมื่อกี้เพื่อนบอกว่านางเอกนับแปดนี่เขาแบบว่าก็ เฟี้ยวอยู่
คะ
ยังไงมั่งครับ
คือเราต้องเฟี้ยวเราพระเอกเขาเฟี้ยวขนาดนี
เอ้อ
ใช่ไหมนี่เป็นนางเอกของพลหมดเลยนะคะเนี่ย
จริงเหรอทุกคนเล่นกับคนหมดเลย
เอ อ เหมาหมดเลยเนี่ย
ทำไมอะครับคุณบอกว่าเหมาทุกคนเลยเหรอ
เออ พระเอก energy เป็นยังไงคะวันนี้ energy เป็นยังไงคะ energy ดี good
แล้วปกติอะครับปกติดีไม่ดี
ปกติดีอะค่ะที่กองคือดีดมากคือต้องพยายามให้เขาแบบเต้นต๊อกต๊อกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบให้เขาผ่อนคลายเพราะไม่งั้นเขาจะต่อยตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ เป็นนักมวยเขาเป็นนักมวย ใช่ แต่ขอบอกนะคะว่าที่กองนั้นน่ะ ผู้ชายกินคลีนผู้หญิง ไม่คลีนเลย เป็นกองที่กินข้าวด้วยกับนักแสดงไม่อร่อยเลย เพราะผู้ชายกินแต่ผักกับอกไก่
เออ
ไข่ต้มที่เป็นไข่ขาว
เออ
แล้วไข่แดงไปไหน ก็เราสิ
แล้วพลวัตก็สอนเต้นไอ้ยสอนแบบ footwork หรือต่อยอะไรบ้างวะ
อ๋อไม่ค่ะเรา
ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนครับ
ให้
เขาเก่งอยู่แล้วเขาเป็นราชินีนักบู๊อยู่แล้วคนนี้
โอ้
ก่อนหน้านี้เขาบู๊ฉ่ำคนนี้
ย
เออ
พล
บูทำด้วย
ถามกระดูกสันหลังพี่ด้วย ถามกระดูกสันหลังพี่ด้วย ว่ายังไงคะ อะไรนะคะ
นี่ภาษาตอนแรกนึกว่าจะให้นอตอสอนแบบว่าน้องพีมกับแพทแบบว่าแบบ ออก footwork สักนิดนึงมีไหมมีไหมเราเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยนี่
โอ้ย นี่ไงต้องให้คุณพลสอนเรามีนักมวยของเราเราก็เป็นลูกจ้างเราเขาก็ต้องเป็นคนสอนค่ะ
นวัดมาสอนอย่างนี้ไปสอนนางเอก
มวยต่อยเยอะแล้ว <laughs> ให้พี่น้ำตาลเลย
เฮ้ยพลแล้ว
ฮะ
ไปพล
ผมมีไม้อยู่
เอาเหรอมีหลายไม้เลย พี่เกดคะพี่เกดมานี่นิด
โอ๊ยนั่นพระเอกนี่
เอาไปนู่นเลย
นึงค่ะ
พระเอกรักหักหลัง
ไปนู่นเลย
มานี่เร็ว
เร็วๆมาอยู่กับนอตอหน่อยเร็วเอาพี่บอลสัมภาษณ์
รักหักหลังพี่เกดรักหลังหัก
อ๋อไลฟ์เหรอ สวัสดีครับ ทำไมอ่ะพี่
พระเอกรักหักหลังครูบาอาจารย์ด้วย
เล่นเป็น
แล้วก็เป็นสถาปนิกด้วย
อ๋อใช่ใช่แต่ว่า
นี่ถ่ายนานลืมใช่ไหม
คิดโดนหักหลังนะแต่ว่าหลังแข็งแรงเลยหลังไม่หัก
เออ อ่า
อุ้ย
เออ เบลเข้าหน่อยแล้วเบลเข้าหาเกสหน่อยแล้ว
พูดซะตรงเลย เออ
ว่าอะไรนะทุกคนเป็นนางเอกของ
อีเจมส์โทรมา
ข้าพเจ้าด้วย
อ๋อ
รับเลย เปิด speaker
เฮ้ยมันวาง
แล้วนี่ก็คือแบบว่านางพระนางของเกสทุกคนเลยนี่เนี่ย
เฮ้ย
น้องแพทด้วยเหรอ
เฮ้ยใช่
น้องแพทด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมคุณ
เบลกับพี่
คุณแม่มาเร็ว ทุกคนเขารออยู่
เออเออ
เขาพร้อมจะเซ็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไร เออเออมันไม่มาวันเนี้ยไม่ใช่วัน
อ๋อลืมเขาถ่ายละครวันนี้
เจมส์ โทษเถอะ คุยไปก่อนนะ เฮ้ยเจมส์พรุ่งนี้
แล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์
ไปกี่โมง
นี่อัปเดตละครหน่อยเป็นไงบ้างถ่ายแบบได้ข่าวว่าถ่ายแบบจริงจังมาก
พรุ่งนี้ไปกี่โมง ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลย
ก็คือหนักหน่วงค่ะ ช่วงนี้คือแบบเทคิวให้ละครแบบเต็มๆเลย แล้วก็จะใกล้ปิดกล้องก็คือหลังปิดปีใหม่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวปิดกล้องแล้วแล้วเดี๋ยวทุกคนแบบ
อืม
ใกล้จะได้ดูแล้วค่ะ
จะได้เห็นเบลขี่ควายแน่นอน
แน่นอนค่ะ ได้เห็นเบลทำหลาย ๆ อย่างเลยแหละ จริง ๆ แล้วค่ะ
แล้วเบลคุณเคยไหมเคยเล่นเรียนซิ่งใช่ไหมอันนั้นก็ขี่มารอบหนึ่งแล้ว
ก็ เคยแต่ว่าความคุ้นเคยมันไม่เคยแบบ เออ <laughs> มันไม่เคยคุ้นเคยอะทุกคนเนื้อออกว่าแบบมันจะต้องมีความตื่นเต้นมีอะไรอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออ
แล้วก็เรื่องเนี้ยก็คือแอคชั่นก็เยอะอีกอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออ นี่แล้วนู่นข้างๆนู้นนะเขาบอกว่าปีหน้ามันจะมีแบบละครที่แบบว่าดราม่าเข้มข้น
มาละ
โอ
เออใช่มีพี่ถ่ายดองไว้หนึ่งเรื่อง
้ ดองไว้เหรอ
ไม่ดองเพิ่งถ่ายเสร็จไปไม่นาน
เพิ่งถ่ายเสร็จไปไม่นานแต่ว่า
แล้วสนุกมากด้วย
on air ปีหน้าใช่
เล่าให้
รักหักหลัง
เบลฟังหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นไงบ้าง
มาชนกันไหม
ของเบลเรื่องอะไรอ่ะ
เจ้าคุณพี่
อ๋อ อ๋อรู้ละ
เจ้าคุณพี่กับอีนางกำดวง
ที่ยังได้ถ่ายอยู่ตอนนี้อ่ะ
เออ
อันนี้เป็น comedy ป่ะ
เป็น comedy action
romantic comedy ป่ะ แอคชั่นด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่
ของผมเป็นดราม่า
เออ
ดราม่าแบบเข้มข้นเลยกับน้องพายแล้วก็กระทิง
อืม อ
เออเล่าเรื่องเราสั้นๆให้แบบ
ืม
spoil เป็นแฟนนิดนึงเดี๋ยวมันเป็นไงบ้างใช่
ของผมเหรอ เป็นบทบาทที่ผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
อ
เออื เป็น
ม
คือ
คนดีคนไม่ดีครับ
เอ้าปกติผมเล่นเป็นคนดีไงเรื่องเนี้ยไม่เคยเล่นมาก่อนก็ต้องมีไม่ดีบ้างแหละ
ก็อาจจะมีเทาๆบ้าง
เทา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 
โอ้ย
ใช่ใช่โหดโหดมากโหดมาก
ว้า ว โอ้ ของเบลก็คือเป็นได้ทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำเยอะมาก
ใช่
มันเป็นแบบ
ๆเออ
มีทุกรสชาติอ่ะ
มีแบบว่าเล่นกับสัตว์อะไรอย่างงี้ด้วยปะ
มีค่ะ
ใช่ปะคุ้นๆเหมือนแบบมีบู๊มีอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
สัตว์เอฟเฟกต์สลิงค่ะ
เออ
ค่อนข้างครบ
เยี่ยม
เยี่ยมมาก ดีมากน้องโอเคเราเจอนักแสดงอีกท่านหนึ่งแล้วสวัสดีรุ่นพี่เรา
สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้โห
สวัสดีครับอ่ะให้ไมค์สองอันเลย
เดี๋ยวไปบ้านนี้ต่อ
ได้ได้
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ คือเขาจะรีบจบ
เอาเบลก่อนไหมพี่
ของลุงแอด
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอาอย่าได้
ไม่เบลขำก่อนเลย
ปิดที่พลนวัตดีกว่า ชวน คนดูนิดนึงเจ้าคุณพี่
ไม่ใช่คุณพี่เจ้าขา
ไม่ใช่เรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องผมเจ้าคุณพี่นั่นเรื่องไหน
คุณพี่เจ้าขา เจ้าคุณพี่ของพี่เบลเขา
อ๋อ
ชวนดูหน่อย
ครับฝากติดตาม ชมนะครับเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะครับก็จะ on air ในเดือนมกราคมนี้แน่นอนนะครับก็เป็นเปิดศักราชมาด้วยละครที่เขาเรียกว่าคุณภาพแล้วก็สนุกแน่นอนดูแล้วผ่อนคลายสบายๆดูง่าย
รับรอง ดูแล้วจะอมยิ้ม ปนขำ ทุกตอนแน่นอน
ใช่อมยิ้มปนขำแล้วก็จิกหมอนฟิน
ฟิน พระเอก confirm แน่นอนว่าฟินแน่นอน
แน่นอนครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ